สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ช่อง เบิ่งแล้วรวย channel ค่ะ พี่น้องคะมาพบมาพ้อกันกับแอดในช่วงบ่ายของมื้อวันที่ ยี่สิบเอ็ด เดือนพฤษภาคมปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก กับการตามหาตัวเลข แนวทางดีๆ เด็ดๆ ดังๆ นะคะมื้อนี้แอดภาพพ่อแม่พี่น้องมาเล่าสุขุสุขนมาติดตามรับชมรับฟังตัวเลขแนวทางค่ะ จากพ่อหมอธรรมนะคะ คุณแม่โคราชได้ไปติดตามตัวเลขให้เนื่องจากว่านะคะ ตัวเลขของพ่อหมอนะคะเล่าเขาแล้วก็ไทบ้านแถวนั้นนะคะเพิ่นพากันซากันลือนะคะพ่อแม่พี่น้องคะคุณแม่ก็เลยได้ไปติดตามตัวเลขของพ่อหมอนำมาฝากพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุคนเนาะค่ะเนาะมื้อนี้ค่ะตัวเลขของพ่อหมอนะคะสิได้มาเป็นตัวใดนะคะพ่อหมอเราสิวงกลมตัวเลขตัวใดสิตรงอกตรงใจกับของพ่อแม่พี่น้องบ่นะคะ มาติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้พร้อมๆกันค่ะสวัสดีค่ะ คุณแม่
สวัสดีจ้าลูก
จ้าวันนี้เหมือนเอ่อเหมือนเดิมไหมคะ มาติดตามตัวเลขคุณแม่มีตัวเลขของอาจารย์ท่านไหนมาฝากคะ
มีของหมอ
พ่อหมอละแม่
พ่อหมอเนี่ยจะพ่อหมอเป็นหมอทรง
จ้า
ถ้าอีกอย่างหนึ่งเขาก็จะเรียกว่าหมอธรรมอะไรเงี้ย
อืมจ้าแม่
นั่นแหละ เห็นคนที่รู้จักกับแม่บอกว่า แกก็บอกหวยถูก แกบอกว่าก็นั่งเอาเหมือนมีมีพายกระซิบเหมือนมีกุมารทองหรืออะไรนี่แหละมาบอก
ค่ะ ค่ะ
ข้างหูน่ะมาบอก
จ้า
แต่ทีนี้ก็แกก็บอกว่าก็แล้วเขาก็เน้นให้แล้วเขาก็ไอจับจุดให้อยู่
จ้า
ก็เลขก็คล้ายๆกันน่ะที่จริงมาบอกมันก็บอกแค่สองหางนั่นแหละ
อืมเอาแม่พ่อหมองวดงวดงวดเมื่อกี้แกได้ตัวไหนนะแม่
แต่ทีนี้ก็ งวดงวดที่ผ่านมาน่ะก็ได้เต็มเต็มเลย
เต็มเต็มคือบนบนล่างเหรอคะ
เก้าศูนย์สาม เก้าศูนย์สามแล้วก็เลขล่างก็เก้าเก้า
ป้าด
แต่มันแต่ว่ามันไม่ได้เข้าทุกงวดหรอกนะเขาบอก
จ้า
บางทีก็มีพลาดมีเคลื่อนอะไรเงี้ย
จ้า
แม่แม่เห็นว่างวดที่ผ่านมามันเข้าแม่ก็เลยไปถามดูไง
ค่ะ
ก็เลยไปหาแนวทางมาไว้เฉยแต่งวดนี้ก็ไม่แน่ใจว่าจะเข้าไม่เข้านะลูก
จ้าได้ค่ะคุณแม่
เพราะมันมีเข้ามีเข้ามีหลุดอย่างเงี้ย
อืมค่ะแม่ใช่
แต่เราก็เผื่อไว้เผื่อมันไม่เข้าสามตัวมันอาจจะลงสองตัวหรือไม่ก็อะไรสักอย่างมันไปเหมือนกับแบบ เอฟ ซี เขามีอาจารย์ท่านอื่นที่ว่าแน่นอนเออมันคือกันเหมือนกันก็พอจะลงทุนน่ะลูก
ได้ค่ะคุณแม่
เออนั่นแหละ
จ้า
แล้วพ่อหมอนี่เขาก็มีไอ้พวกลี้ลับอะไรของเขานั่นแหละ
อืม
เออ
เพิ่นเอ่อเลขเลขแบบนี้เพิ่นเพิ่นส่งเอาใช่ไหมคะคุณแม่
เห็นว่างั้นน่ะ ก็ทรงก็เหมือนกับมีกุมารทองหรือมีพายอะไรกระซิบอะไรเงี้ย
อืมจ้ะ
หามาให้อะไรทำนองนี้แหละแต่ก็จะทำวันพระอย่างนั้นแหละ
ค่ะ
อืมพระที่ผ่านมานี่แหละ
ค่ะคุณแม่
เห็นเขาเล่าแม่ฟังแม่ก็เลยไปกับเขาว่าไปดู
จ้ะ
เขาก็บอกว่าเขาก็จะไปฟังหวยเหมือนกันเขาก็ไปแม่ก็ลงไปเขาก็เลยได้เลขมา
จ้ะ
จ้ะเอาเลยเนาะ
เอาเลยค่ะคุณแม่
อืมเก้าเจ็ดศูนย์ลูก
เก้าเจ็ดศูนย์ค่ะ
เก้าสามเจ็ด
เก้าสามเจ็ดค่ะ
เก้าสามหก
เก้าสามหกค่ะ
จ้ะแล้วก็เน้นไปที่เก้าเจ็ดศูนย์
เก้าเจ็ดศูนย์ค่ะ
จ้ะแล้วทีนี้มีเลขสองตัว
ค่ะ
แต่ที่จริงน่ะเขาก็ได้มาเก้าเจ็ดศูนย์แล้วก็ไอ้เก้าสามเจ็ดแค่นั้นแหละ
อืมแล้วแล้วเก้าสามหกนี้คือ
ทีนี้อืมเก้าสามหกก็เป็นตัวรองมาอะไรตัวกันที่เขาเขียนคิดเอาเองอ่ะแล้วก็เก้าเจ็ดห้าอีกตัวหนึ่งลูกแม่ลืม
อ๋อ เก้าเจ็ดห้าอีกตัวหนึ่งค่ะ
จากเก้าเจ็ดห้าเลขสามตัวน่ะแต่มันเน้นที่เก้าเจ็ดศูนย์
จ้ะ
นั่นแหละแล้วเลขสองตัวนั่นก็เขาก็เขียนมาให้อย่างนี้แหละแปดหนึ่ง
จ้า
เจ็ดศูนย์
จ้า
แปดห้า
ค่ะ
หกห้า
ค่ะ
แล้วก็สามหก
ค่ะ
แปดศูนย์
ค่ะ
นี่นี่ไอ้พวกนี้ก็บนล่างไปเลยเขาไม่ได้บอกแต่ไอ้สามตัวน่ะสงสัยจะเป็นบน
จ้า ค่ะ
แต่เราจะเอาตัดหางตัวไหนที่เราชอบมาเป็นล่างก็แล้วแต่
ค่ะคุณแม่
แต่มันมันมีอยู่ในนี้เนี่ยเพราะว่าเขาบอกว่าถ้ามีพายกระซิบลูกกุมารทองอะไรเขาน่ะมันจะบอกเป็นตัวมาเลยเราก็ไม่ได้ว่าบนว่าล่าง
ค่ะ
เรามาซื้อเรามาคิดเองว่ามันน่าจะมีออกล่างตัวนี้ออกล่างตัวนั้นแต่คนที่ไปเยอะแยะนั่นน่ะที่เขาไปนั่งฟังน่ะเขาเขาคุยกันน่ะเขาบอกว่าล่างน่ะมันน่าจะมีห้าว่างั้น
โอ้ จ้ะ
ห้าก็หกห้าหรืออะไรเงี้ย
จ้ะ
บางคนก็ว่าแปดศูนย์อะไรอย่างเงี้ย
จ้ะ
ชอบแปดศูนย์อย่างเงี้ย
ค่ะ
นั่นแหละแต่ว่าอีกตัวหนึ่งแม่ไม่เอาอืมที่เขาพูดกันน่ะก็ที่เขาตีกันหนึ่งหนึ่งจักหนึ่งหนึ่งมาแต่ไหน
อืม เอาแม่
หนึ่งหนึ่ง
หนึ่งหนึ่งงวดนี้มี
แล้วก็ตองหนึ่งนะ
มีหลายสำนักมานะ
ไม่ ไม่อันนี้เขาอ่ะเขาบอกอ่ะ
ค่ะ
ที่ที่ว่าพวกที่เขาไปน่ะแต่ไม่ใช่พ่อหมอบอกนะ
ค่ะ อืม
คนที่เขาไปน่ะเขาบอกว่า
ค่ะ
ตองหนึ่งหนึ่งหนึ่งเหมือนกัน อันนี้แม่เล่าเฉยๆนะมันไม่ได้เกี่ยวกับเลขพ่อหมอหรอก
ค่ะ โอ้อันนี้คือคนที่เขาไปเขาเล่ากัน
ที่ ได้เขาเล่ากันเขาบอกว่า
จ้า
ไอ้ ก็ว่าตองหนึ่งว่ะหนึ่งหนึ่งว่ะโอ้มันเป็นไปได้ไงอันนี้แม่เล่าให้แอดฟังเฉยๆว่ามันเป็นได้ไง
อืม
ตองหนึ่งมันเป็นไปไม่ได้แล้วตองหนึ่งอ่ะ
ค่ะ
อ่าถ้าเลขเบิ้ลก็หนึ่งหนึ่งเขาบอกว่าอย่างนี้นะ
จ้ะ
ก็มีแค่นี้แหละลูกของเลขพ่อหมอน่ะ
เอ่อพ่อหมอสองตัวนี้อ่าท่านไม่ได้เน้นตัวไหนนะคะคุณแม่
ก็เจ็ดศูนย์นะลูก
อ๋อเจ็ดศูนย์ค่ะ
อ่าเจ็ดศูนย์
ก็แสดงว่า
แต่ล่าง
ท่าน
ล่างนี่เขาก็ว่าแปดศูนย์นะ
จะ ล่าง เอ่ออันนี้
ใช่ล่างเขาว่าแปดศูนย์
โอ้ล่างอันนี้ล่างโดยเฉพาะอันนี้บนล่างนะแม่เนาะ
ใช่บนล่างแต่ว่าคนที่พูดที่เขาเคยถูกเคยซื้อเขาบอกว่าล่างแปดศูนย์ว่างั้น
อืมค่ะ แสดงว่า
มันหลายปากหลายคนน่ะเนาะลูกมันก็มีกันบ้างแหละ
จะ จะจะ
อีกคนหนึ่งก็ชอบโอ้ยแปดศูนย์เอาศูนย์เก้าดีกว่า ก็มีอย่างนั้นแหละมันก็มีเถียงกันถ้าเราจะฟังอ่ะลูก
จ้ะ ค่ะ
มันก็มีอย่างนั้นแหละเพราะว่ามันคนหลายหมู่หลายพวก
อืม
อืม
ค่ะ
อีกคนว่า แปดศูนย์ล่างเนี่ยคนบอกโอ้ย ศูนย์เก้าเถอะล่างเขาว่า
จ้ะ
แม่ก็จักจะว่าไงมันจะหลายตัวแท้แม่ก็เลยไม่ฟังหรอกแต่เล่าสู่แอดฟังนี่แหละ
จ้ะคุณแม่
<laughs> มันก็มีแค่นี้แหละลูก
จะโอ้แสดงว่าสำนักอ่าของพ่อหมอนี่คนเยอะเลยเลยแม่คนไปเยอะ
เยอะคนเยอะเพราะว่าเขาไม่ได้ทำทรงอย่างเดียวน่ะอย่างอื่นด้วย
โอ้เขาดูดวงดูอะไรด้วยใช่ไหมแม่
ไม่ใช่เออเขาไม่ได้ทรงหวยอย่างเดียวบางทีของหายของอะไรอย่างเงี้ยหรืออะไร
อืม
อย่างงู้นอย่างนี้มันก็มีหมดนั่นแหละทำนู่นทำนี่
จ้ะ อืมคนก็ไม่ขาดไปหาตลอดเนาะแม่เนาะ
ใช่มันก็มีหลายอย่าง
จ้ะแม่
เออ
ค่ะค่ะ
มีแค่นี้แหละลูก
จ้ะจ้ะเอาคุณแม่ขอบคุณมากๆเลยนะคะที่นำตัวเลขดีๆเรื่องราวดีๆวันนี้มาฝากนะคะ
จ้าจ้าก็เล่าให้ฟังตามที่ได้ยินตามที่เห็นนั่นแหละลูก
จ้ะจ้ะ <laughs> จ้ะคุณแม่ ขอบคุณคุณแม่มากๆนะคะขอให้คุณแม่สุขภาพ
แต่คิดว่า
จ้ะ
คิดว่าเป็นแนวทางอะลูกแค่นั้นแหละ
ได้ค่ะ จ้าคุณแม่ จ้าสุขภาพแข็งแรงร่ำร่ำรวยๆนะคะคุณแม่
จ้าจ้าไม่เป็นไรลูกเดี๋ยวช่วง
จ้าจ้า จ้า
สักบ่ายๆก็จะไปหาอีกแหละ
โอ้ค่ะคุณแม่จ้าจ้าคุณแม่
ดูก่อนแล้วว่าใครจะไปได้ตรงไหนบ้าง
จ้าจ้าได้ค่ะโอ้คุณแม่ขอบคุณมากๆเลยค่ะ
จ้าจ้า
จ้าจ้าคุณแม่ขอบคุณมากค่ะสวัสดีนะคะ
สวัสดีลูก
ค่ะ สรุปตัวเลขแนวทางท้ายคลิปนี้นะคะแนวทางตัวเลขจากพ่อหมอนะคะอ่าเพิ่นเป็นพ่อหมอธรรมเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้องเนาะ เอาตัวเลขนะคะ ของพ่อหมอเพิ่นได้มาเก้าเจ็ดศูนย์เก้าสามเจ็ดเก้าสามหกเก้าเจ็ดห้านะคะสำหรับสองตัวบนบวกล่างนะคะก็สิมีแปดหนึ่งเจ็ดศูนย์แปดห้าหกห้าสามหกแล้วก็แปดศูนย์นะคะ พ่อหมอเราก็วงกลมอยู่ที่ตัวเลขเก้าเจ็ดศูนย์เจ็ดศูนย์นะคะ ส่วนแปดศูนย์นี่เราคาดว่านาสิมาเป็นตัวเลขล่างว่าสั่นพี่น้องค่ะจังใดกับพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะเนาะตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เข้ามีสิทธิ์หลุดทุกทุกตัวนะคะนำมาฝากตอนพ่อแม่พี่น้องเป็นแนวทางหยิบจับซื้อหาสลากกินแบ่งรัฐบาลเด้อค่ะเด้อผิดถูกบ่ว่ากันนะคะ ขอขอบคุณขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรับฟังค่ะ ขอให้พ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนโชคโชคมันมันลำลำรวยๆเฮงเฮงปังปังนะคะ ขอให้เป็นเศรษฐีเป็นมหาเศรษฐีไปนำกันสุขุสุขคนนะคะ แล้วก็ต้องขอขอบบุญขอบคุณข้อมูลตัวเลขแนวทางดีๆแบบนี้นะคะ จากคุณแม่โคราชนะคะสำหรับพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่เขามาเห็นคลิปนี้เป็นเทื่อแรกถ้าไม่อยากสิพลาดกับตัวเลขเด็ดๆแบบนี้ค่ะพ่อแม่พี่น้องคะเขามาแล้วก็อย่าลืมค่ะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดนะคะเพื่อที่จะได้บ่พลาดทุกคลิปทุกข่าวสารตัวเลขเด็ดๆดังๆจากทางช่องเนาะค่ะเนาะสำหรับคลิปนี้นะคะแอดก็สิได้ขอตัวลาพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนไปก่อนค่ะเอาไว้พ้อกันใหม่กับแอดในคลิปหน้าเด้อค่ะเด้อสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ